สวัสดีครับคนสิงห์บรรณาดังครับผม ห่างหายไปเมินครับเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วครับพี่น้องครับ ดูครับ ดูความสวยของเขาครับผม เนี่ย แม่โอโมครับผมขาวโจ๊ะโละครับพี่น้อง <laughs> ดูครับ มันจะงามขนาดครับพี่น้องเขาเหรอ เนี่ยพอลูกเขาเหรอ นี่นะฮะ ดูครับ ตึงมีติดตี้ฮะนะครับพี่น้อง นะฮะดูลูกเขาครับ ดูครับขาวนะครับ นี่ใบไม้นะครับผมใบไม้ออกมาครับ ดูนะครับ นี่ฮะ ดูลูกเขา ปึ๊บตกพอแล้วพี่น้อง พอก้านเขา ปะดู นี่ฮะ พอจะได้กระดึงหมูไก่ครับพี่น้องเฮ้ย นี่นะครับ อันนี้ใบเลื่อยครับผม ใบเลื่อยด่างครับ นี่นะฮะ ดูครับ นี่นะฮะ มันจึงเหี่ยหันนะครับ จุ่มจางวะครับ พอจะได้จุ่มไก่ครับพี่น้องเฮ้ย ครับผมพี่น้องครับ ดูกับเราเองครับ ความสวยความงามครับ ดูกันจ้าๆครับ ผมจะพาเป็นภาพนิ่งให้ดูครับเนาะ เป็นแม่โอโม่ครับเนาะลูกเขาก็ออกมาเยอะแล้วครับ แต่ผมยังไม่ได้แยกนะครับเนาะยังไม่ได้แยกออกมาเลยนะฮะเราให้เขาใหญ่แหมน้อยครับเนาะผมกลัวแม่เขาจะโซมนะฮะ ก็ดูเอาเองครับเนาะสุดจะบรรยายครับความสวยความงามครับ